เป็นเมืองบาดาล ตอนนี้ออกมาข้างนอกค่ะ บ่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ๆวันนี้แสงเดือนมาเข้าป่า หลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามา 2-3 วัน ก็วันนี้กลับมาเข้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็มาคนเดียวนะคะพี่ๆแล้ววันนี้เราก็จะไปที่น้ำตก ซึ่งมันอยู่ข้างบนนะ เราจะไปดูว่า ให้นี่ <coughs> เราจะไปดูว่าตอนนี้น้ำลดไหมแต่หนูว่าไม่น่าจะลดนะว่าเพราะว่าฝนตกแล้วก็วันนี้เราก็จะเดินมาหาเห็ดด้วย ซึ่งวันนี้เรามาคนเดียวเนาะเราก็จะเดินไปหาเห็ดไปว่าจะเจอไหมช่วงนี้เห็ดปวกกำลังขึ้นนะคะ พี่ๆแต่ว่าเห็ดโคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่นะ แต่ว่าขึ้นน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าวันนี้เราจะเห็นเห็ดเราจะเจอเห็ดไหมแต่ที่สำคัญคือเราจะไปที่น้ำตกกัน ไปดูน้ำกันค่ะฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญห้ามกดข้ามโฆษณาเพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน ข้างบนจะมีน้ำตกนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็หาเห็ดไปด้วยนะคะพี่ๆช่วงนี้เห็ดกำลังขึ้นนะ เห็ดโคนแล้วก็เห็ดปลวกนะ ก็ปีนี้ได้กินเห็ดไวมากปกติเนี่ยยังไม่ขึ้นนะช่วงเนี้ยพี่ๆแต่รู้สึกว่าปีนี้อาจจะมีหน่อไม้ ขึ้นเยอะนะ เพราะว่าฝนค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปีก่อนๆปีก่อนๆเนี่ย แล้งมากแล้งคือแล้งแบบน้ำแล้งเลยนะพี่ๆแต่ช่วงเนี้ยหน้าแล้งเนี่ยก็มีฝนทุกวันนะบ้านหนูฝนตกทุกวันทุกเย็นเลยนะพี่ๆไปเดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปดูข้างบนกัน เนาะ ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดไหมส่วนใหญ่เนี่ยเห็ดเนี่ยพี่ๆมันจะอยู่ ใต้ใบกอไผ่นะวันนั้นที่เราเจอเนี่ยมันจะแอบอยู่ เราต้องคอยแบบดูดีๆเราถึงจะเจอนะ เดินไปดูไป ต้องดูแบบรอบคอบละเอียดนะ ไม่เคยเจอเห็ดด้วยตัวเองนะคะพี่ๆส่วนใหญ่จะเป็น ไปกับคนอื่นแล้วเจอกับเขา แต่ที่ไม่เคยเจอเอง นี่น้ำเยอะนะ พี่ๆข้างล่างน้ำเยอะมากเห็นไหม ข้างบนก็น้ำน่าจะเยอะอยู่พอสมควร น้ำเยอะ น้ำค่อนข้างที่จะ ขุ่นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก น้ำก็ออกจากขุ่นๆหน่อยๆนะคะ นี่ ส่วนใหญ่ เห็ดมันจะขึ้น แต่ แบบในดงกอไผ่แบบนี้ก็พอมีบ้างนะ อะไรเนี่ย โอ้ยนี่เห็ดเมา อันนี้เห็ดมันยังขึ้นแบบ ไม่เต็มที่นะพี่ๆ ถ้ามันขึ้นเต็มที่กว่าเนี้ยจะมันมาก ทั้งวันทั้งคืนชาวบ้านเขา หาเห็ดกัน เรามาลุ้นกันว่า จะเจอไหม ส่วนใหญ่มันต้องขึ้นไปข้างบนนะพี่ๆ แต่ว่าเรา ขอไม่ขึ้นไปแล้วกัน มีหน่อไม้ ช่วงนี้หน่อไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ สุดปีนี้แบบว่า ผักผลไม้พืชผลอย่างเงี้ยน่าจะขึ้นดีอยู่ เพราะว่าเหมือนมันได้รับน้ำเต็มที่ อันนี้มันคือดอกอะไรคะ ใครรู้บ้างพี่ ไป เดี๋ยวเราเดิน ไปข้างบนกัน ระหว่างทางถ้าเห็นอะไรเนี่ยจะถ่ายให้พี่ๆดูนะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็น อะไรนะ เห็ดก็ไม่เห็น หน่อไม้ก็ยังไม่เห็น เราน่าจะต้องแบบว่า มาจากข้างบนนะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นใคร เหมือนกับว่ามันเป็นเงาแบบผ่านวับเลยอะ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดู แล้วก็เสียงแบบเสียงคุยกันดังมาก เมื่อกี้เห็นนะคะพี่ๆเนี่ย ทางตรงเนี้ย เหมือนแบบมีคนแบบ ผ่านหรือว่า ตัดหน้าเราอะ แต่ไม่เห็นใครนะ พอเดินขึ้นมา เดี๋ยวพี่ดูกล้องหลัง เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะพี่มองขึ้นมาเนี่ยเหมือนแบบว่ามีคนวิ่งผ่านวับไปแบบนี้เลย แล้วก็เสียงคนคุยกันฝั่งนู้นดังมาก อยู่ฝั่งนู้นนะคะพี่ๆอยู่ตรงข้ามไปฝั่งนู้น ตอนนี้ เริ่มหลอนละ หันไปเหมือนมันแบบ อีกแล้วเหมือนแบบผ่านวิ่งผ่านไปแบบนี้นะ เป็นเงาดำๆนะพี่ๆ เดินไปมองไปแล้วแวงไปนะ เพราะว่าตอนเดินมาเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะมองขึ้นมาก็เหมือนแบบ มีคนวิ่งผ่านไปแบบเนี้ย เฮ้ย เป็นรอยอะไรอ่ะ พี่เห็นไหม แต่มันไม่ใช่รอยเท้าคนนะพี่ๆเพราะถ้าเป็นรอยเท้าคนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นสัตว์ป่าหรือเปล่า นี่ เราจะเดินขึ้นไปดีไหม ดูว่ายังมี รอยเท้าอยู่ไหม เสียงคนคุยกันฝั่งนู้นดังมาก ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวเดินกลับ ข้างบนเนี่ยยิ่งเดินขึ้นไปยิ่งน่ากลัวนะคะ เนี่ยมันเป็นเหมือน รอยเท้าของสัตว์ป่านะพี่ๆเนี่ยชัดมาก ตอนนี้หนูก็เดินลงมาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะพี่ๆก็จะไม่เดิน ตรงขึ้นไปข้างบนแล้วจะเดินไปทางอ้อมนะ เพราะทางตรงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เราเห็นอะไรแบบผ่านแบบแวบแบบแบบวับไม่แน่ใจนะพี่ๆหรือว่าตาเราฝาดไปเองหรือเปล่า ไป เปลี่ยนเส้นทางเดินกันหน่อย ค่ะพี่ๆเดี๋ยวเรา ย้ายเส้นทางมาละไป เพราะทางเนี้ย เมื่อกี้ทางข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็เสียวนิดนึง เราก็เลยขอเปลี่ยนเส้นทางมาใหม่นะคะ เส้นทางน้ำนะคะพี่ๆมันน่าจะเดิน ง่ายแล้วก็ ดีกว่า เมื่อกี้ตั้งใจจะเดินเส้นบนนะ บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็น เกือบแล้วนะคะพี่ น้ำค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ขุ่นมากๆ ต้องเดินดีๆนะคะพี่เวลาเราเดินเราต้องเดินแบบดีๆเลยนะ วันนี้อากาศแจ่มใสสดชื่นแดดออก นะแต่ว่าก็ เราอยู่ใกล้น้ำมันก็อาจจะไม่ค่อยร้อนหรือว่าระอุเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินไป นั่งเอ้ยถึงแล้วพี่ นี่น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินไปนั่งฝั่งนู้นกัน นี่ที่น้ำตกน้ำเยอะมาก พี่เห็นไหม โห เราไม่ได้มาตรงนี้มานานมาก นานมากแล้ว น้ำเยอะขึ้นมากพี่ จากที่ก่อนหน้านั้นมันเป็นหน้าแล้งแล้วก็เราไม่ค่อยได้ เดินมาไม่ค่อยได้มานะคะแต่วันนี้เรากลับมาอีกครั้งเนี่ย น้ำเยอะแล้วก็ค่อนข้างขุ่น เหมือนว่าฝนจะตกหนักนะตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่แถวต้นน้ำด้วยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรา จะนั่งพักตรงนี้กันหาที่นั่งพักตรงนี้กันนะ ค่ะพี่ๆตอนนี้เราก็หาที่นั่งพักอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเดินเข้าไปได้ไหมเพราะมันค่อนข้างที่จะลึกมากๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย น้ำเยอะมากน้ำค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะเยอะกว่าปกติทุกครั้งที่เรามานะพี่ๆ เนี่ย แล้วก็วันนี้อากาศดีแจ่มใสสดชื่น เราก็นั่งพักตรงนี้กันก่อน นี่วันนี้เราก็มาคนเดียวนะซึ่งไม่มีใครมากับเราไม่มีใครว่างพาเรามานะ น้ำเย็นน้ำดีแบบ บรรยากาศดีมากอะสดชื่นมาก ถ้าจำไม่ผิดตรงเนี้ยเหมือนเคยมาแล้วแล้วก็ เจอเคยมาแล้วแล้วก็เจอแบบ หมายถึงแบบเป็นผู้ทรงศีลอะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มานานมากแต่ว่าถือว่า กลับมาครั้งเนี้ย ธรรมชาติแบบว่าเจริญขึ้นเยอะนะคะพี่ๆหลังจากก่อนหน้านี้ แบบไม่ค่อยมี น้ำแล้วก็แล้งแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย
พี่
ใครอะ
พี่นาย
พี่น้องโผล่มาได้ยังไงแป๊บหนึ่งนะ น้องมาได้ยังไงอะ
บ้านผมอยู่ที่นี่
เอาเหรอ แล้วอยู่กับใครที่น้องโผล่มางงมาก
อยู่กับพ่อแม่
อะไรนะ
อยู่กับพ่อกับแม่แม่อยู่ด้านล่าง
แล้ว ด้านล่างไหน
ล่างนี่
อ๋อ พี่อยู่ๆน้องก็โผล่มาเรานั่งอยู่ดีๆแล้วเดี๋ยวก่อนนะอยู่ข้างล่างน้ำเนี่ยนะ
ใช่
พ่อกับแม่ก็อยู่ข้างล่าง
ใช่
อ๋อ พี่น้องผมมาจาก เมื่อกี้นั่งอยู่ดีๆตรงนี้นะคะตอนมาเนี่ยไม่เห็นน้องนะแล้วพอนั่งสักพักเนี่ยน้องก็โผล่น้องก็แบบเรียกแล้วก็หันไปเห็น น้องทักนะคะพี่ เดี๋ยวนะ แล้วนี่ขึ้นมาคนเดียวเหรอพ่อกับแม่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยใช่ไหม
พ่อแม่ไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวก่อน พี่ตรงนี้นะตรงน้ำตกที่เราเคยมาแล้วน้องโผล่มา ตอนนี้ คือตอนนี้พี่ก็มาคนเดียวเหมือนกัน แล้วหนูอยู่ที่นี่นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วเหรอ
บ้านผมอยู่ที่นี่
อ๋อบ้านน้องอยู่ที่นี่ก็คืออยู่ใต้น้ำ พี่ตอนน้องมาเราไม่รู้นะว่าน้องมาตอนไหนนะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะเสียงดังนะคะพี่ เดี๋ยว เราตั้งกล้องกัน อ๋อ พี่สามารถลงไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ไม่ได้ลงแบบว่า ไม่ลงแบบ ได้เหรอ
คนในเมืองบาดาล ผมไม่ออกมาข้างนอก บ่อย
ที่มาครั้งที่สอง อันนี้น้องออกมาเล่นน้ำใช่ไหม
ได้
หนูออกมาคนเดียวหนูไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวเพิ่งเข้ามา บ่อยแล้ว
แต่ที่นี่เขา บรรยากาศดีมากเลยนะที่นี่ น้ำเยอะมาก แต่ตรงนี้น้ำลึกไหม
ไม่ลึก
แล้วหนูอยู่ข้างล่างหนูกินอะไรกัน
ปลาแค่เนี้ยชอบขึ้นออกมาหาปลา
เฮ้ย นี่น้องหายไปแล้วเราหันไปแป๊บเดียวนะ เราหันหน้าไปแป๊บเดียวเองอะ เป็นไปได้ไงอะ แล้วตอนนั่งอยู่ดีๆน้องก็โผล่มา แล้วตอนเนี้ย นั่งคุยกับน้องแป๊บหนึ่ง แล้วคือน้องคืออยู่ดีๆอยากโผล่มาก็โผล่อยากหายไปก็หายไปนะพี่ น้องบอกว่าน้องมาจากตรงนี้แล้วพ่อแม่น้องก็อยู่ตรงนี้ แล้วหนูถามว่าน้องกินอะไรกันเขาบอกว่าเขากินปลานะคะ อันนี้คือ เงียบ หายไปแล้ว พี่ตรงนี้เป็นต้นโพนะคะเนี่ย หลังหินเนี่ยเป็นต้นใบโพนะคะ หนูว่าเริ่มน่ากลัวแล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วอยู่ดีๆก็หายไป นี่เดี๋ยวหนูจะขอตัว กลับก่อนเพราะว่าวันนี้เรามาคนเดียวนะ เดี๋ยวหนูจะขอตัวกลับก่อนซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรแต่อยู่ดีเขาก็โผล่มาแล้วก็เขาก็หายไปแล้ว เดี๋ยวจะ ขอกลับเลยแล้วกันเนาะ